สวัสดีค่ะ Dara Gossip กลับมาแล้วค่ะ น้ำตารื้นเครียดหนักสำหรับสาวพิมพ์ พิมมาดานะคะ เกิดคำถามของใครหลายๆคนเมื่ออ่านข่าวสถานการณ์โควิดในประเทศไทยตอนนี้ หนึ่งในนั้นก็จะเป็นนักร้องและนักแสดงสาวอย่างคุณพิมพ์มาดา ซึ่งเกิดคำถามกับตัวเองว่าเป็นหรือยัง หลังจากอ่านข่าวเกี่ยวกับสถานการณ์บ้านเมืองของเราในตอนนี้ล่าสุดพิมพ์มาดาก็ได้โพสต์ข้อความผ่านทาง IG Story พิมพ์มาดา บ่งบอกถึงอาการที่เริ่มผิดปกติของตัวเอง หลังจากอ่านข่าวสถานการณ์โควิด -19 ทำให้เธอน้ำตารื้น หายใจไม่ทั่วท้องและไม่อยากคุยกับใคร ทั้งนี้เจ้าตัวก็ยังทิ้งท้ายด้วยว่าตอนป่วยเรายังไม่เศร้าขนาดนี้เลย และคุณพิมพ์ก็ยังได้โพสต์ข้อความผ่านทาง IG Story ของเธออีกด้วยว่า หนักบ่าหนักไหล่นอนไม่หลับ หายใจไม่ทั่วท้อง น้ำตารื้นตลอดเวลา จะต้องพบแพทย์หรือยังนะ ถึงกับทำให้ใครหลายๆคนก็เป็นห่วงกับอาการของเธอค่ะ วันนี้เราจะมาเปิดประวัติคุณพิมพ์ พิมมาดา บริรักษ์สุภกร ปัจจุบันก็อายุ 40 ปีแล้วค่ะ มีชื่อเสียงมาจากการเป็นหนึ่งในสมาชิกวงซาซาและบทบาทจากพอใจจากเรื่องซิทคอมเป็นต่อ ช่วงที่เธอได้เดินสายคอนเสิร์ตทาง Exact ก็ให้ความสนใจ อยากจะให้เธอไปเล่นละคร กระทั่งการโปรโมทเพลงก็ลดลง งานแสดงของคุณพิมพ์มาดาก็เริ่มด้วยเรื่องเมืองมายา หลังจากนั้นก็มีผลงานการแสดงอยู่หลายเรื่องนะคะ เช่นตะวันตะบูรพา วัยระเริง วิมานดิน รักห้ามโปรโมท ตั้งแต่เมื่อปี 2558 เธอก็เริ่มทำคีโมครั้งแรก ตอนต้นเดือนพฤศจิกายน 2558 ก็คือหลังจากที่เธอฟื้นตัวจากผ่าตัดเอาเนื้องอกออกไป ก็ต้องทำทั้งหมด 6 ครั้ง ปัจจุบันคุณพิมพ์ก็หายป่วยเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ ยังไงก็ขอเป็นกำลังใจให้กับนักแสดงสาวสวยอย่างคุณพิมพ์มาดาด้วยนะคะ แล้วก็ขอขอบคุณแหล่งที่มาจากมุมข่าวด้วยค่ะ หากชื่นชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามเพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปดีๆจาก Dara Gossip กันนะคะ ขอบคุณค่ะ